จากอดีตทีมสร้างเกมระดับตำนานอย่าง Left 4 Dead ในวันนี้เขาได้กลับมาใหม่กับเกมที่ชื่อว่า Back 4 Blood และหลายคนที่ได้ลอง beta มาแล้วเมื่อที่ผ่านมา เสียงตอบรับฝั่งหนึ่งก็บอกว่าสู้ Left 4 Dead ไม่ได้ ส่วนอีกเสียงหนึ่งก็บอกว่ามันก็สนุกดีนะ แต่ไม่ว่าเสียงจะแตกหรือว่าพังแค่ไหนก็ไม่สำคัญ เพราะในเมื่อช่องนี้มันเป็นช่องของผม ผมก็จะขอใส่เต็มที่เลยก็แล้วกันว่ารู้สึกยังไงกับเกมนี้ เล่นแล้วรู้สึกยังไง สนุกหรือไม่สนุกเราจะมาใส่กันให้เต็มที่ไปเลย เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับ Back 4 Blood ที่ผมได้ไปลองเล่นมา ผมไปเจอกับอะไรมาบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องของ Back 4 Blood จะเป็นเรื่องราวของโลกหลังการล่มสลายจากสิ่งที่เรียกว่า Ridden มันคือหนอนปรสิตที่ทำให้มนุษย์กว่า 99% บนโลกกลายสภาพเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะคอยกัดกินสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างบ้าคลั่ง เราคือหนึ่งในกลุ่มผู้รอดชีวิตที่เรียกตัวเองว่า Cleaner กลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายที่พยายามทำสงครามกับเหล่า Ridden เพื่อให้มวลมนุษยชาติยังคงอยู่ต่อไป ถึงจะตลกไปหน่อยที่ต้องพูดประโยคนี้ไวมาก แต่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดของ Back 4 Blood นั่นเอง ทำไมเนื้อเรื่องย่อมันสั้นจังเลยเนี่ย สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ผมสรุปให้เลยก็แล้วกันว่ามันธรรมดามาก มีอาวุธชีวภาพหลุดออกมาจากแลบแล้วก็ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะเนี่ย แต่ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือเนื้อเรื่องพื้นหลังของตัวเกมมันก็แทบจะไม่ได้เล่าถึงอะไรเลย ก่อนเหตุการณ์ที่โลกจะล่มสลายเหล่าผู้รอดชีวิตต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง หรือแม้แต่ตัวละครแต่ละตัวมีความสัมพันธ์ต่อกันยังไง ในส่วนนี้ตัวเกมก็แทบจะไม่สื่ออะไรให้ผู้เล่นอินเลยแม้แต่น้อย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่านอกเกมเนี่ยเขาจะมีเนื้อเรื่องพื้นหลังแบบ Left 4 Dead ให้อ่านกันหรือเปล่า ถึงแม้ผมจะพยายามคิดนะว่าเกมแบบนี้มันไม่ต้องมีเนื้อเรื่องก็ได้ แต่คือเกมราคานี้แต่ว่ามีเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับเกมที่มันไม่มีโหมดแคมเปญอย่าง Battlefield ภาคใหม่เนี่ย อันนั้นผมพอเข้าใจนะว่าอันนั้นอ่ะเขาตั้งใจไม่นำเสนอเนื้อเรื่องมาตั้งแต่แรก แต่กับเกมเนี่ยคือมันมีเนื้อเรื่องเพียงแต่ว่าเขาทำไม่ได้เรื่องเลย ทั้งที่ความจริงมันมีอะไรหลายอย่างน่าสนใจมากเลยนะ แต่ก็นั่นแหละคือเขาไม่ทำหรือว่าจะทำเนื้อเรื่องพื้นหลังหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่สำหรับตอนนี้ผมก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือเกมแสนแพงที่ทำเนื้อเรื่องได้ออกมาห่วยที่สุดในตอนนี้เลย มาดูกันต่อกับสิ่งที่ตัวเกมนำเสนอ ถึงแม้ผมจะพยายามบอกใครหลายๆคนว่าอย่าไปมองว่ามันคือ Left 4 Dead แต่มันคือเกมใหม่ที่ชื่อว่า Back 4 Blood แต่สุดท้ายก็ผมเองเนี่ยแหละที่รู้สึกแบบนั้นไม่ได้จริงๆ คือเกมที่มีผู้รอดชีวิต 4 คนที่ต้องฝ่าฟันฝูงซอมบี้ไปจุด checkpoint ในแต่ละด่าน ระหว่างทางก็มีซอมบี้จำนวนมากมหาศาลที่ต้องต่อสู้ และผู้รอดชีวิตทั้ง 4 คนก็ต้องช่วยเหลือกัน คือต่อให้พยายามไม่มองขนาดไหน มันก็คือ Left 4 Dead ชัดๆ ถึงแม้ว่าตัวเกมจะมีอะไรใหม่ๆ อย่างเช่น deck card หรือว่า ability ของตัวละคร ที่ทั้งหมดนี้จะทำให้ตัวเกมหลากหลายขึ้นในด้าน gameplay แต่ยังไงซะ ไม่ว่ายังไงจะมองยังไงมันก็ยังเป็น Left 4 Dead ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ดี ส่วนเรื่องรายละเอียดของการ์ดกับตัวละครเดี๋ยวเอาไว้ผมเล่าให้ฟังใน gameplay ก็แล้วกัน แต่การจะทำออกมาเหมือนหรือว่าไม่เหมือนเกมก่อนหน้านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือทำแล้วออกมาได้ดีหรือเปล่า เอาเรื่องแรกก่อนเลยนั่นก็คือฉากในเกมนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะ มันให้ความรู้สึกว่าเป็นโลกหลังการล่มสลายดี หลายๆ ฉากผมรู้สึกเขาได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆเกมอะไม่ว่าจะเป็นพวก Dying Light หรือว่า The Last of Us อะไรพวกเนี้ย หลายๆฉากเห็นแล้วคือทำเอาตื่นเต้นใช้ได้เลย และความหลากหลายผมว่ามันโอเคเลยนะ มันไม่ได้มีแค่ส่วนตัวเมืองที่ทำให้เรารู้สึกซ้ำซากจำเจเกินไป มันจะมีพวกฉากที่เป็นป่าเป็นน้ำให้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันได้นิดหน่อย และที่สำคัญมันจะมีฉากกลางวันกับกลางคืนให้เราได้เล่นอีกด้วย ซึ่งไอฉากมืดๆนี่แหละที่ทำให้ผมบ่นตลอดเวลา คือทำไมเกมมันไม่ทำไฟฉายให้เปิดปิดได้แบบอิสระกันนะ แบบว่าบางฉากอ่ะมันมืดมาก มืดจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย แต่ถ้าเกิดฉากนั้นมันไม่ได้สคริปต์ไว้ว่ามันจะต้องใช้ไฟฉาย เกมมันก็จะไม่เปิดไฟฉายให้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก แต่สำหรับพวก lore หรือว่าฉากที่จะทำให้เราหยุดดูได้เนี่ย ผมว่าในส่วนนี้ยังทำได้ไม่ดีพอ คือในตอนที่ผมเล่น Left 4 Dead เนี่ย มันมีหลายจุดเลยอะที่จะทำให้ผมหยุดดู แต่กับเกมนี้บอกตรงๆเลยว่าแทบจะไม่มี และที่สำคัญเลยพวก prop ทั้งหลายที่ทำให้เกิดฟิสิกส์เวลาที่เรายิงโดนมันก็ไม่ได้อิสระขนาดนั้น มันก็เลยน่าเสียดายมากที่ในส่วนนี้ทำให้ผู้เล่นอาจจะไม่อินเท่าไหร่ ทีนี้เรื่องต่อมาก็คือศัตรู แน่นอนว่าศัตรูหลักในเกมนี้ก็คือฝูงซอมบี้ ก่อนเข้าประเด็นขอบ่นนิดนึง คือซอมบี้ใน cutscene เนี่ยมันน่ากลัวใช้ได้เลยนะ แต่ทำไมพอเป็นเกมจริงมันเป็นแบบนี้ไปได้วะ โอเค เรื่องรูปลักษณ์ช่างมัน มาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นศัตรูที่ร้ายกาจแค่ไหน เริ่มจากซอมบี้ทั่วไปก่อน แน่นอนว่ามันคือลูกกระจอกที่จะให้เรายิงเล่นได้แบบฟรีๆ แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีจำนวนมากแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับผู้เล่น เกมก็เลย step ความยากขึ้นไปอีกโดยให้ซอมบี้พวกนี้มันมีอะไรมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นซอมบี้ใส่เกราะที่เราจะยิงมันไม่ตายถ้าเกิดไม่ทำลายส่วนหัว ไม่ก็ซอมบี้ติดไฟที่ถ้าเกิดมันเข้าใกล้เราจะโดนไฟคลอก แต่สำหรับผมไม่มีซอมบี้ชนิดไหนจะน่ารำคาญเท่ากับซอมบี้หัวระเบิดได้อีกแล้วไอตัวพวกนี้ปัญหาก็คือถ้าเกิดเรายิงหัวมันจะระเบิดใส่ อาจจะไม่ได้มี damage รุนแรงอะไรมาก แต่มันก็สามารถทำให้เรากระเด็นไปได้ไกลพอสมควร และมันก็จะแย่ขึ้นมากถ้าเกิดฉากนั้นเป็นฉากที่มีพื้นที่ให้เราตก และยิ่งกับพวกซอมบี้พิเศษ อันเนี้ยเป็นอุปสรรคที่น่ากลัวใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวพ่นใยล็อกเราไว้กับที่ ตัวพ่นน้ำกรดใส่เราจากระยะไกล ตัวที่มีแขนยักษ์ที่สามารถทุบได้เป็นวงกว้าง และที่สำคัญซอมบี้พวกนี้มันก็มีการวิวัฒนาการอีกด้วย ในฉากแรกๆมันอาจจะไม่มีอะไรเยอะ แค่เรายิงแม่นเข้าจุดอ่อนก็ไม่มีปัญหา แต่พอยิ่งเล่นไปไกลพวกมันก็จะมีความสามารถที่มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นไอตัวแขนใหญ่ที่ตอนแรกมันจะแค่ฟาดตรงๆ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสามารถฟาดรอบตัวได้แบบต่อเนื่อง ใครที่โดนเข้าไปแล้วไม่รีบออกมาก็น่าจะลงไปนอนได้แบบง่ายๆ หรืออย่างไอตัวพ่นน้ำกรดก็เช่นกัน จากที่แค่มันเดินงุ่มง่ามก็กลายเป็นว่ามันสามารถพุ่งเข้ามาชาร์จเราจากระยะไกลได้ แต่ผมก็ต้องยอมรับเลยนะ ว่าพวกมันอาจจะไม่ได้ดูเหมือนซอมบี้พิเศษเท่าไหร่ เพราะพวกมันมาบ่อยเหลือเกิน บางทีชนิดเดียวกันเดินมาติดๆกัน 3 ตัวก็มี เพิ่งจะยิงทิ้งไปหันหลังไปเจออีกแล้ว ส่วนตัวผมไม่มองว่ามันท้าทายเลยนะ มันน่ารำคาญมากกว่า โดยกับเฉพาะไอ้ตัวแขนใหญ่เนี่ยมันจะเยอะไปไหน และศัตรูชนิดสุดท้ายนั่นก็คือบอส เท่าที่เห็นถ้าเกิดไม่นับ last boss มันจะมีบอสอยู่ประมาณ 2 ชนิด ซึ่งน่าเสียดายมากที่บอสพวกนี้มันไม่ได้น่ากลัวหรือว่าเก่งกาจอะไรเลย ตอนที่เล่น Left 4 Dead อะแทงวิ่งมาตัวหนึ่งเป็นยังไงอะวงแตก แต่กับบอสเกมนี้คือเฉยๆอะและที่สำคัญพวกมันก็โง่ชิบเป๋ง ส่วนจะโง่ยังไงนั้น ผมมีฉากเด็ดให้ดูอะ สงสัยจะเบื่อชีวิต แต่กับ Last Boss เนี่ยมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งเลยสำหรับเกมแนวนี้ ถ้าเกิดถามว่าอะไรนำเสนอได้ดีที่สุดในเกม ผมว่าก็ Last Boss เนี่ยแหละ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรมาก แต่มันก็เป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้แล้ว ส่วนมันจะเป็นยังไงนั้น อันนี้ก็ลองไปเล่นกันเอง และเรื่องต่อมาก็คืออาวุธ อาวุธในเกมนี้จะมีอยู่ 2 แบบนั่นก็คือปืนและก็อาวุธ melee อาวุธปืนในเกมนี้ก็ธรรมดาเลย ไม่มีอาวุธชนิดไหนแฟนตาซีเป็นพิเศษ แต่ไอที่แฟนตาซีก็คือพวกอุปกรณ์เสริมทั้งหลายเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล้องพานท้ายหรืออะไรพวกนี้โคตรแฟนตาซี คนที่ไม่เคยเล่นคุณก็อาจจะตั้งคำถามว่าแล้วมันแฟนตาซีตรงไหน คือมันก็โอเคนะ ถ้าเกิดปืนพวกนี้มันอยู่ในพวกปืนกลหรือว่าไรเฟิล แต่มันไม่ควรจะมาอยู่กับปืนบางประเภทเว้ย เพราะในเกมนี้คุณจะสามารถใส่ลูกซองที่ใส่กล้องคูณ 8 หรือไม่ก็ปืนพกติดพานท้าย AR ได้บ่อยมาก ผู้เล่น PUBG มาเห็นน่าจะขำกาก และก็ที่น่าเศร้าเลยก็คือเราไม่สามารถถอดของตกแต่งปืนพวกนี้ออกได้ ถ้าเกิดอยากจะถอดออกก็คือต้องหาชิ้นใหม่มาเปลี่ยนเท่านั้น แต่แบบบางทีผมไม่ชอบชิ้นส่วนนี้อ่ะทำไมมันถอดทิ้งไม่ได้อ่ะ แต่เรื่องระบบปืนเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้เลย มันมีความยากในการยิงอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วลูกปืน หรือว่าแรงดีดของปืน อันนี้คือทำดีใช้ได้สำหรับเกมแนวนี้ เอาเป็นว่าระหว่างปืนที่ไม่ได้แต่งกับปืนที่แต่งเต็มเนี่ย ความยากง่ายในการยิงมันจะคนละเรื่องกันเลย และก็น่าเสียดายมากที่เสียงปืนในเกมเนี้ยผมรู้สึกว่ามันคือเกม shooting ทุนต่ำอะต้องลองเล่นกันดูแล้วคุณจะรู้ว่าเสียงปืนต้นทุนต่ำเนี่ยมันเป็นยังไง ส่วนเรื่องอาวุธ melee ก็ยิ่งแล้วใหญ่ เพราะผมคิดว่าไม่ได้น่าสนใจเลยสักนิด ถ้าเกิดจำไม่ผิดมันจะมีแค่ไม้เบสบอลติดตะปูกับดาบ machete แค่นั้นเอง แถมเกมมันก็สามารถทำให้เราโจมตีระยะประชิดได้อยู่แล้ว มันก็เลยยิ่งไม่มีประโยชน์เข้าไปใหญ่ ส่วนพวกอาวุธชิ้นอื่นอย่างพวกระเบิด อันนี้ก็ปกติ ระเบิดธรรมดา ระเบิดโมโลทอฟ ระเบิดแสงก็ไม่มีอะไรมาก ถึงจะแปลกตานิดหน่อยที่เราสามารถปาระเบิดแสงใส่ซอมบี้ได้นะ คือน่าเสียดายนิดหน่อยนะที่ตอนแรกผมเห็นเขานำเสนอการตกแต่งอาวุธมาเยอะ ผมก็คิดว่าอย่างน้อยเกมไม่สนุก การแต่งอาวุธก็น่าจะพลิกแพลงให้เกมสนุกได้นั่นแหละ แต่พอเอาเข้าจริง เอ้า ไงมันจำกัดการตกแต่งแบบนี้ล่ะ จำกัดไม่พอพิสดารอีกต่างหากสำหรับเกมแนวนี้ผมว่าเขานำเสนอได้ดีนะเรื่องเนี้ย แต่ก็น่าเสียดายที่มันทำออกมาได้น่าผิดหวังไม่หน่อย เสียดายตรงแอนิเมชันการ reload กระสุนปืนเนี่ยแหละ โคตรสมจริงเลยอะถ้าเกิดเทียบกับเกมแนวเดียวกัน ถ้า reload กระสุนเนี่ยน้องๆ Call of Duty เลยนะ และเรื่องสุดท้ายที่ผมต้องขอพูดสักหน่อยซึ่งมันเป็นข้อถกเถียงหนักที่สุด นั่นก็คือ AI เพื่อนร่วมทาง หรือจะเรียกว่าบอทก็ได้ บางเสียงตอบรับก็บอกมันโง่มากเทียบกับ Left 4 Dead ไม่ได้เลย แต่กับบางคนก็บอกว่ามันก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยว่าไม่ผิดและก็ไม่ถูกทั้งคู่ ต้องขอยอมรับเลยว่าบอทใน beta นั้นแย่ถึงแย่มาก มันเดินติดมันไม่ยิงมันไม่ช่วยอะไรผู้เล่นทั้งนั้น อย่างดีที่มันไม่ทำ damage ใส่เรา แต่กับตัวเต็มความฉลาดพวกมันจะเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย พวกมันยิงแม่นและพวกมันก็ tag ของกับศัตรูทุกครั้งที่เจอ และที่สำคัญพวกมันก็พร้อมที่จะ support ผู้เล่นตลอดทั้งเกม และข้อดีที่ไม่น่าเชื่อเลยก็คือพวกมันสามารถ heal เราได้แบบไม่จำกัด ถ้าเกิดไม่รีบก็แทบจะไม่ต้อง heal ตัวเองเลยอะรอพวกมันมา heal ฟรีได้ตลอด แถมถ้าเกิดเราพลาดตายขึ้นมาเราก็สามารถเปลี่ยนไปเล่นบอทพวกนี้ได้ตลอดโดยที่ไม่ได้ game over น่าเสียดายที่พวกมันไม่รู้จักเก็บอาวุธใหม่ๆ ถ้าเกิดเปลี่ยนไปเล่นบอทเราก็ต้องทนเล่นอาวุธกากๆเวลาเปลี่ยนไปเล่นบอทตัวนั้นนะ ส่วนข้อเสียมีไหมก็มีอยู่แต่ก็ไม่เยอะ อย่างแรกคือมันจะไม่ค่อยช่วยพวกเดียวกันเท่าไหร่ บางทีเพื่อนมันล้มอยู่ข้างๆอ่ะมันก็ไม่ยอมช่วยจะวิ่งช่วยแต่เราอย่างเดียว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันชอบปาระเบิดซี้ซั้วแบบไร้ตรรกะไปหน่อย เช่นปา pipe bomb ใส่ซอมบี้ที่ไม่ได้รับผลของ pipe bomb อะไรแบบเนี้ย แต่โดยรวมมันก็ถือว่าเป็นบอทที่ดีใช้ได้เลย เผลอๆผมว่าดีกว่า Left 4 Dead อีกมั้ง แต่ยังก่อนอย่าเพิ่งหาว่าผมอวย เพราะถึงแม้ผมจะเพิ่งบอกไปว่าบอทมันฉลาดระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีผู้เล่นแบบที่เป็นคนจริงๆเข้ามาในทีมเมื่อไหร่ นั่นแหละความพินาศของบอทจะเกิดขึ้น จากที่มันยิงแม่นและก็คอยช่วยเหลือผู้เล่นตลอดทาง พวกมันจะเอ๋อทันทีทำอะไรไม่ถูกยืนนิ่งบ้างว้าไปหาผู้เล่นคนอื่นบ้าง คือเอาง่ายๆเลยนะ อะไรที่เป็นแบบ beta ในเกมเต็มก็ยังเป็น จากข้อสังเกตที่ผมเห็นมันน่าจะมาจากการที่ AI เนี่ยมันตัดสินใจทำอะไรไม่ถูกว่าจะควรจะ support ผู้เล่นคนไหน มันก็เลยทำตัวมึนๆงงๆเอ๋อแดกไปเลย คือถ้าจะให้แนะนำนะ ถ้าเกิดจะเล่นแบบทีมอะหาคนมาเล่นให้ครบไปเลยจะดีกว่า ถ้าเกิดมีแค่บอท 1-2 ตัวอยู่ในทีมผมว่าอย่าเล่นเลย เกมมันอาจจะยากขึ้นจนคุณหงุดหงิดเลยแหละ แต่ก็นะ ต่อให้เป็นผู้เล่นจริงๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเล่นได้ดีกว่าบอท พวกเล่นไม่เป็นจะโชว์หล่อโชว์โซโล่จนทำให้ทีมชิบหายก็มี เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นทีมจริงๆอะไปหาเพื่อนมาเล่นให้ครบดีกว่า ทีนี้มาดูกันต่อใน gameplay ตอนเริ่มเราจะได้อยู่ในฐานที่เป็นเหมือนกับ hub คล้ายกับฐานทัพ ในที่นี่เราจะบริหารจัดการทุกอย่างได้เกี่ยวกับเกมการเล่น เช่นมาทดลองปืนมาเปลี่ยนชุดตัวละครมาแต่ง skin หรือแม้แต่การมาเปลี่ยน deck การ์ด แต่งงอยู่อย่างหนึ่งอันนี้ยังตามมาจาก beta คือเราสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยการกด Tab แล้วมันจะมี NPC ให้เราทำโน่นนี่ไปทำไมวะเนี่ย งงมาก เอา NPC พวกนี้ไว้รับ quest หรือว่าแจกของเฉพาะซะอย่างดีกว่า แต่ก็ช่างมันเถอะคิดซะว่าเป็น prop ประกอบก็แล้วกัน โอเค มาดูรายละเอียดของเกมการเล่นจริงๆดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย deck การ์ด การ์ดพวกนี้จะเป็นเหมือน perk ความสามารถที่จะทำให้เรามีความสามารถพิเศษมากขึ้น การ์ดพวกนี้ก็จะมีความสามารถต่างๆ เช่นเพิ่มหลอดพลังชีวิต เพิ่ม stamina ลดความเสียหาย บางใบใส่แล้วเพิ่มค่าตรงโน้น แต่ว่ามาลดค่าตรงนี้แทน การ์ดบางใบก็เป็นแบบมีผลแค่ผู้เล่นที่ใช้คนเดียว แต่กับบางใบก็จะมีผลกับเพื่อนในทีมอีกด้วย ซึ่งการ์ดพวกนี้จำนวนมันเยอะมาก ถ้าตามที่ผู้พัฒนาบอกนะ มันมีกว่า 150 ใบเลยทีเดียว แต่ว่าเราก็สามารถจัด deck การ์ดพวกนี้ได้เพียงแค่ 15 ใบต่อ1 deck เท่านั้น และในตอนที่เริ่มเกมเราก็จะต้องเลือก deck การ์ดที่เราจัดขึ้นมา1 deck และก็ต้องใช้มันไปจนกว่าจะจบ act การ์ดใบไหนที่เราเลือกไว้ใบแรกของ deck การ์ดใบนั้นก็จะเป็นการ์ดเริ่มต้นเสมอ และในตอนเริ่มฉากเกมก็จะสุ่มการ์ด deck ที่เหลือออกมาให้เราเลือก การ์ดบางใบสามารถเลือกซ้ำได้เพื่อให้คุณสมบัติมันทับซ้อนกันได้ เช่นพวกการ์ดเพิ่มเลือดหรือว่าการ์ดเพิ่ม stamina แต่กับการ์ดบางใบที่เป็นทักษะพิเศษ เช่นการใช้มีดโจมตีแทนหมัดอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้แค่ใบเดียว ซึ่งการ์ดนี่แหละที่นับว่าเป็นส่วนสำคัญของตัวเกมการเล่นเลย ถ้าเกิดเราจะเน้นอาวุธ melee เราก็ต้องเน้นไปทางการ์ดโจมตีระยะประชิด ถ้าเกิดจะเน้นปืนก็ควรไปหาการ์ดที่ support กับอาวุธปืน หรือถ้าเกิดจะเล่น support จะเล่นเป็นหมอก็ควรจะเน้นไปทางการ์ดสาย support แน่นอนว่าการ์ดแต่ละแบบพวกโหมด solo แคมเปญหรือว่า swarm เนี่ยมันไม่เหมือนกัน ซึ่งเรื่องการ์ดมันก็จะโยงไปถึงเรื่องตัวละครในทีมที่เราเลือก ในตอนแรกตัวเกมจะมีตัวละครให้เราเลือกแค่เพียง 4 ตัว แต่พอเล่นด่านย่อยไปประมาณ 4 ด่านมันก็จะปลดล็อกตัวละครอีก 4 ตัวมาให้เล่น โดยตัวละครแต่ละตัวที่เราเลือกในตอนแรกอาวุธหลักและก็อาวุธรองมันจะไม่เหมือนกัน และที่สำคัญการ์ด ability เริ่มต้นแต่ละตัวละครก็จะไม่เหมือนกันอีกด้วย ดังนั้นตัวละครเหล่านี้ก็จะไม่ได้ต่างกันที่หน้าตาอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือกตัวละครมาแล้วก็ควรจะเล่นให้มันตรงสายซะด้วยนะ ไม่ใช่แบบชอบตัวละครตัวนี้ก็เลยจะเล่นตามใจ ทีมบรรลัยแน่นอน เจอโคตรบ่อยเลยอะเลือกเล่นหมอเพราะว่าหมอน่ารัก แต่ตอนเล่นแม่งเสือกไม่ยอม support ใครในทีมทั้งนั้น ไล่ยิงซอมบี้เป็นแลมโบ้เลย ทีนี้มาพูดถึงโหมดต่างๆที่ตอนนี้มีให้เล่นกันบ้างดีกว่า เท่าที่มีในตอนนี้จะมีอยู่แค่ 3 โหมดนั่นก็คือ Solo Campaign และก็ Swarm ซึ่งขออภัยก่อนที่ผมจะไม่ได้รีวิวโหมด Swarm ในรีวิวตัวนี้ เพราะผมไม่สามารถเข้าไปเล่นมันได้สักที ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปัญหาที่ matchmaking หรือเปล่า มันเลยไม่มีคนเข้าไปเล่น เพราะใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าไปเล่นไม่ได้อะเพราะงั้นผมก็ขอไม่พูดถึงเรื่องนี้กันแล้วกันนะ และก็ไม่หักคะแนนด้วย เพราะไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไร แต่ถ้าเกิดสงสัยว่ามันคือโหมดแบบไหน มันก็คือโหมด versus นั่นแหละ ฝั่งหนึ่งเป็นมนุษย์ ฝั่งหนึ่งเป็นซอมบี้ และมันก็ทำออกมาไม่ได้เรื่องเลยใน beta ทีนี้ก็เหลืออีกแค่ 2 โหมด นั่นก็คือโซโล่แล้วก็แคมเปญ ผมขอสรุปให้เลยก็แล้วกันว่า 2 โหมดนี้เหมือนกันเป๊ะเลย ต่างกันตรงที่ว่าโซโล่เราจะได้เล่นกับบอทเท่านั้น และเราก็จะไม่ได้ของตอบแทนอะไรจากโหมดนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเงินที่เอาไว้ซื้อการ์ดหรือการปลดล็อกตัวละคร ซึ่งในโหมดโซโล่เนี่ยจะไม่ให้อะไรพวกนี้เราเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นโหมดที่ประมาณว่าเข้าไปเล่นยิงซอมบี้เพื่อตามใจตัวเองซะมากกว่า ทีนี้มาดูในโหมดแคมเปญบ้าง ใน Back 4 Blood จะแบ่งฉากออกเป็น act ซึ่งในตอนนี้มีทั้งหมด 4 act และในแต่ละ act ก็จะมีด่านย่อยอยู่ประมาณ 8 ด่านให้เราเล่น ถ้าเกิดตายเกินกำหนดหรือว่าจบในแต่ละ act เราก็จะกลับมาที่ฐานเพื่อ key act ใหม่ นั่นก็หมายความว่าในแต่ละ act เราจะต้องใช้ deck ที่เลือกไปจนกว่าจะจบ เว้นแต่ว่าเราจะออกมา key act ใหม่ อันนี้ก็สามารถเลือก deck ใหม่ได้เลย ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าในแต่ละ act เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ในตอนเริ่มเกมเราจะได้เห็นทั้งหมดว่าอุปสรรคในแต่ละด่านเราจะต้องเจอกับอะไร เช่นเจอซอมบี้พิเศษ เจอหมอก หรือว่าเจออีกาที่จะทำให้ฝูงซอมบี้ alert แต่บางครั้งก็จะมีchallenge พิเศษให้ผู้เล่นทำ เช่นไปถึงจุดหมายโดยไม่มีใครตาย หรือว่าไปถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด ถ้าเกิดเราทำได้เราก็จะได้เงินโบนัสเป็นของตอบแทน ซึ่งเงินเหล่านี้แหละที่จะเอาไว้ซื้อของในตอนเริ่มต้น เช่นพวกปืน กระสุน ยา หรือว่าของแต่งปืนที่ทางตัวเกมจะสุ่มออกมาให้ในแต่ละด่าน และที่สำคัญมากเลยก็คือไอเทมประเภททีมอัปเกรด ไอเทมประเภทนี้จะมีราคาสูงมาก แต่ถ้าเกิดซื้อแล้วเราจะได้โบนัสทั้งทีมในฉากนั้น เช่นเพิ่มเลือดทั้งทีม ไม่ก็พกไอเทมได้เยอะขึ้นทั้งทีม เพราะฉะนั้นก็อย่าซื้อของใช้ส่วนตัวจนตังค์หมดก็แล้วกัน เหลือกองกลางเพื่อเอาไว้ซื้อทีมอัปเกรดซะบ้าง ส่วนรายละเอียดในเกมการเล่นผมว่ามันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่ เราจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะไปให้ถึงปลายทางจุดหมายโดยที่ไม่ตายทั้งทีม และในระหว่างทางเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคกับซอมบี้ทั้งหลาย แน่นอนว่ายิ่งเล่นไปไกลมันก็จะยิ่งยากขึ้น พวกซอมบี้แปลกๆหรืออุปสรรคใหม่ๆเราก็จะเจอเยอะขึ้น ในระหว่างทางเราก็จะเจอตัวช่วยเจอพวกปืน พวกไอเทมหรือว่า supply ตามจุดต่างๆ ทีนี้แหละเราก็ต้องมาบริหารว่าใครจะใช้อาวุธปืนแบบไหน ใครจะทำหน้าที่อะไร ถ้าเกิดผู้เล่น 4 คนใช้ปืนแบบเดียวกันหมด มันก็อาจจะเกิดปัญหากระสุนไม่พอ หรือถ้าเกิดมีผู้เล่นเห็นแก่ตัวไม่บริหารพวกยาให้ดีต่างคนต่างเก็บ ทีมก็อาจจะไปไม่รอด แต่ในด้านภารกิจเนี่ยผมว่ามันน้อยไปหน่อย ส่วนมากก็จะเป็นการให้ไปกดสวิตช์แล้วก็ต้านฝูงซอมบี้เอาไว้ ไม่ก็ไปหาไอเทมที่ซ่อนอยู่สักจุดมาใส่ตามที่เกมกำหนด และของใหม่แกะกล่องในเกมนี้ก็คือการทำลายรัง บางฉากมันจะมีสายระยงระยางตามพื้นไปตามพื้นที่ต่างๆ ถ้าเกิดเราไม่ไล่ทำลายมันให้หมดเราก็ไปต่อไม่ได้ เหมือนจะเป็นของใหม่นั่นแหละ แต่ความจริงมันก็ไม่ได้ให้ความแปลกใหม่เท่าไหร่ จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือบอส แต่ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าบอสมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนัก แล้วก็ปกติผมจะไม่ค่อยอยากจะรีวิวเรื่องโหมดยากของเกม ผมมีความเชื่อมาตลอดว่าถ้าจะรีวิวอะโหมด normal คือมาตรฐาน ส่วนโหมดยากมันจะเป็นเหมือนโหมดท้าทายสำหรับคนที่ชอบความยากเฉยๆ แต่กับเกมนี้มันไม่ใช่ เกมนี้จะมีโหมดความยากอยู่ 3 ระดับ นั่นก็คือ Recruit Veteran และก็ Nightmare เปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือ Normal Hard และก็ Very Hard ในตอนเบต้าเนี่ยผมมองว่า Recruit มันน่าเบื่อไปหน่อยและมันก็ง่ายเกินไป แต่กับตัวเกมเต็มผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ เล่นไม่ดีเล่นประมาทก็ทำให้เราตายได้ง่ายๆเหมือนกันถ้าเกิดไม่เป็นงาน ส่วน Veteran เนี่ยมันก็ยากขึ้นมาหน่อยมอนตีแรงขึ้น และที่สำคัญมันมี Damage สำหรับ Friendly Fire อีก แต่กับ Nightmare อันเนี้ยฝันร้ายสมชื่อเลย พวกซอมบี้พิเศษหรือกลายพันธุ์ที่เราจะได้เจอด่านในท้ายอะไรพวกนี้ เราจะได้เจอตั้งแต่ตอนเริ่ม เจอเร็วไม่พอนะ เจอบ่อยกว่าเดิมอีกต่างหาก สรุปสำหรับเรื่อง gameplay ผมมองว่าตัวเกมมันอาจจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่นัก แต่ถ้าเกิดมองในเรื่องรายละเอียดของตัวเกมมันก็ละเอียดใช้ได้เลย เราจะต้องจัด deck การ์ดให้เหมาะสมกับอุปสรรคที่เราจะไปเจอให้มากที่สุด และที่สำคัญเราจะต้องสามัคคีกับทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การจะโชว์เดี่ยวเป็นพระเอกนั้นนอกจากจะทำให้เราไปตายแบบฟรีๆมันก็อาจจะทำให้ทีมเกิดความชิบหายขึ้นได้อีกด้วย เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่การเล่นคนเดียวอาจจะไม่ได้ท้าทายเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดครบทีมเมื่อไหร่ความสนุกมันจะทวีคูณเพิ่มขึ้นมาอีกพอสมควรเลย แต่ก็ไม่รู้นะว่าเป็นกับผมแค่คนเดียวหรือเปล่า เพราะผมเล่นจบแค่รอบเดียวแล้วก็ลองโหมดยากอีกนิดหน่อยผมก็เบื่อแล้ว ด้วยความที่ตอนนี้คอนเทนต์มันยังน้อยมากๆ อนาคตน่าจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแหละมั้ง พวกอาวุธใหม่ โหมดใหม่ ตัวละครใหม่ หรือว่าการ์ดใหม่ คือดูทรงอ่ะ มันไม่จบแค่นี้หรอก มีอะไรเสริมอีกแน่นอน มาดูกันต่อในกราฟิกและก็ performance สำหรับกราฟิกก็ดีนั่นแหละ มันดูเป็นเกมยุคใหม่แต่ก็ไม่ได้เวอร์วัง พอเข้าใจแหละว่าเกมแนวนี้มันต้องเน้นการเข้าถึงกับคอมหลายๆสเปค จะเอาสวยงามมากหรือว่าเวอร์วังมากๆก็คงไม่ดีเท่าไหร่ แต่เพื่อนๆผมหลายคนก็บอกนะว่ากราฟิกมันโคตรตกยุคเลย อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองก็แล้วกัน แต่ส่วนตัวผมก็ยังยืนยันแหละว่ามันยังไม่มีอะไรให้ว้าวเมื่อเทียบกับเกมใน 2-3 ปีนี้ ถ้าเกิดคุณจะมาเดินชมวิวเดินชมความสวยงามของแสงและก็เงา ผมว่าเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมที่เหมาะจะทำอะไรแบบนั้น ส่วนในเรื่อง performance อันนี้ก็ถือว่าดีใช้ได้เลย เรื่องที่ต้องชมก็คือบั๊กที่ทำให้เกมล่มหรือว่าโดนเตะออกจากห้องอันนี้ไม่มี ถือว่าทำดีใช้ได้ แต่ปัญหาที่เจอก็คือ memory leak อีกแล้ว มันคืออาการที่ถ้าเกิดเราเล่นไปนานๆ แล้วเกมจะกินทรัพยากรสะสมมากขึ้น โดยที่เกมไม่ยอมคืน memory ในส่วนที่ไม่ได้ใช้ ผลก็คือพอเล่นไปนานๆ มันจะทำให้เกมมีปัญหา นั่นก็คือมันจะเริ่มกระตุก ถ้าเกิดเล่นต่อกันสัก 2 ชั่วโมงก็อาจจะต้องออกมาพักเครื่องแล้วก็เข้าไปเล่นใหม่อีกที ในส่วนนี้ผมก็ไม่รู้เป็นกันทุกคนหรือเปล่านะ มีหลายคนเป็นแต่บางคนเขาก็ไม่เป็น ส่วนในเรื่องบั๊กยิบย่อยเนี่ยผมไม่เจอแฮะ เจออย่างมากก็แค่ซอมบี้ warp บอท warp แล้วก็บอทเอ๋อในโหมดออนไลน์ แต่ก็ไม่ได้เจอเยอะจนน่าเกลียด ส่วนในพวกท่าทางบอททำตัวแปลกๆ อันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะมันไม่มีผลในเกมการเล่น ส่วนในเรื่องการกินทรัพยากรเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะ อย่างเครื่องผมเนี่ยปรับ high ก็เล่นได้ 80 เฟรมขึ้นตลอดเวลา ฉากไหนที่มีซอมบี้เยอะๆ หรือว่าเอฟเฟกต์เยอะๆ ก็ไม่รู้สึกว่ามันแย่จนเกมกระตุก และก็ต้องขอบอกสักหน่อยว่าอย่าเอา performance เกมนี้ไปเทียบกับ Left 4 Dead เลย คือ Left 4 Dead อะเกมมันนานแล้วเกมมันก็เลยไม่กินเครื่อง แต่กับเกมนี้มันเพิ่งออกปีนี้อะพวกโมเดลแสงเงาหรือว่า texture มันก็ดีกว่าเกมยุคนั้น เพราะฉะนั้นผมว่าเกมแบบนี้ภาพแบบนี้สเปคกลางๆก็เล่นได้ประมาณนี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะสำหรับเรื่อง performance เนี่ยผมว่ามันโอเคใช้ได้เลย สรุป Back 4 Blood เป็นเกมที่ดีสำหรับผมหรือเปล่า ผมก็ต้องขอบอกว่าก็ดีครับไม่ใช่เกมแย่ แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อราคาเต็มในตอนนี้มันก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ ด้วยความที่ตัวเกมมันยังมีคอนเทนต์น้อยไปหน่อย ความคุ้มค่ามันจึงไม่ควรจะแพงขนาดนี้ ถ้าเกิดอยากจะเล่นจริงๆ ผมแนะนำว่าสมัครพวก Xbox Pass ไปเล่นซะยังดีกว่า หรือถ้าเกิดอยากจะซื้อขาดไปเลยก็รอให้มันลดราคาก่อนก็ยังไม่สาย และที่สำคัญคุณควรจะมีเพื่อนมาเล่นด้วยก็จะดีมาก ส่วนใครที่หวังว่าจะให้เกมมี mod หรือว่าเวิร์กช็อปอันเนี้ยผมว่าน่าจะยากไปหน่อย ด้วยการที่เกมมันเป็นเกมแบบ cross platform ถ้าเกิดมี mod หรืออะไรพวกนี้เกิดขึ้นมามันอาจจะทำให้ฝั่งคอนโซลเขามีปัญหา อีกอย่างตัวเกมมันก็มีระบบพวกเสื้อผ้าที่เป็น skin มาให้ปลดล็อกกันอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่า mod อะไรพวกนี้อาจจะไม่มี หรือถ้าเกิดมีก็อาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่าไหร่ ไม่รู้นะ อันนี้ก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะติดตาม ส่วนสำหรับคะแนนผมจะให้เกมนี้ที่ 7 คะแนน เกมเล่นเพลินสนุกไม่มีปัญหาในเกมการเล่น แต่ก็ไม่ได้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษ สามารถเอามาเล่นฆ่าเวลาเพลินๆหรือว่าเล่นเฮฮากับเพื่อนๆได้ ซึ่งที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ก่อนจะซื้อก่อนจะตัดสินใจเชื่อลองไปหาดูรีวิวเจ้าอื่น หรือว่าทางที่ดีลองหามาเล่นกันเองก่อนจะดีที่สุดครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้กันละกัน อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่อยากเอาไปเปรียบเทียบกับ Left 4 Dead แต่ก็นะ มันอดไม่ได้อะเพราะไม่ว่าจะเล่นยังไงจะดูยังไงมันก็คือ Left 4 Dead อยู่ดี ถ้าเรื่องการก้าวข้ามตำนานไปเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไม่ขนาดนั้นแน่ๆ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนั่นแหละ แต่สำหรับผมมันไม่ถึงขนาดนั้น และก็สำหรับ Back 4 Blood เนี่ยผมก็คิดว่าเร็วๆนี้คงไม่ได้กลับไปเล่น คือเกมอื่นเขาก็ยังรอให้เราทำรีวิวอยู่อีกเยอะนะ ยังไงก็มาติดตามกันแล้วกันว่าอาทิตย์ถัดไปผมจะเอาเกมไหนมาพูดถึง เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ